ไปสืบดาบเล่มนี้ก็ยังชุลมุนวุ่นวายทีเดียวไปค่ะเขาตื่นตัวกันมากและผลปรากฏไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลยไปค่ะอ้าว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเหล่านั้นเหรอ ผลปรากฏว่าบุคคลที่เดินทางไปสืบดาบเล่มนี้ไปแล้วเหมือนไปลับไปเหมือนไปตายไม่ได้กลับบ้านกลับช่อง ปล่อยพ่อแม่พี่น้องลูกเมียก็เฝ้าร้องห่มร้องไห้คิดถึงอยู่ ไม่รู้จะเป็นตายได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ถือซะว่าเราทำมันนะท่านไม่ใช่มันทำเรา ขอให้ท่านไปประกาศเป็นการเตือนความทรงจำให้ประชาชนนะรีบกันกระตือรือร้นสืบหาดาบเล่มนี้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ข้าพุทธเจ้าจะทำงานตามพระดำรัสด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมไปยังไปเถอะ เกล้าทูลลาไปยัง อ้าว นั่นดูเหมือน ลีลาวดีเนี่ย เป็นไงลูกไหนๆเข้ามานี่หน่อยสิลูกมามีปัญหาอะไรก็เข้ามาคุยสิลูกมา ถวายบังคมเพคะเด็จพ่อ สวัสดีลูก ถวายบังคมเพคะเด็จแม่ อายุมั่นขวัญยืนนะลูก เป็นไงลูกหมู่นี้หน้าตาเศร้าหมองนักนี่ เครียดหรือเปล่า คงจะคิดถึงพระเชษฐาเขาละมั้ง เป็นความจริงเพคะเด็จพ่อเด็จแม่ หม่อมฉันคิดถึงพระเชษฐากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยหมู่นี้ แล้ววัตถุประสงค์ที่ขึ้นมาวันนี้หม่อมฉันจะกราบเท้าทูลลาเด็จพ่อเด็จแม่อ้าว จะไปไหนอะหลง ก็จะเดินทางติดตามพระเชษฐาไปใช่ไหมคะ เธอมาขออนุญาตพ่อกี่ครั้งแล้วล่ะลูก พ่อบอกแล้วไงว่าใจเธอเดินทางไปไม่ได้ เธอน่ะเป็นผู้หญิง นะมีความเป็นอยู่ไม่เหมือนกับผู้ชายเขาหรอก การเดินดงเดินป่ามันจะต้องขึ้นเขาลงห้วยทุเรศเวทนาบางวันก็ได้กินบางวันก็ไม่ได้กิน บางทีกลัวไอ้จำพวกสัตว์ป่านานาชนิดจะต้องผูกเปลนอนบนปลายไม้นะ โรคต่างร้ายต่างๆนานามันภัยพิบัติรอบด้าน อย่าไปเลยลูกเชื่อพ่อเถอะ โทษเสด็จแม่ไปค้ายหม่อมฉันติดตามพระเชษฐาไปนะไปค้าไม่ได้ลูก เด็กที่ดีจะต้องอยู่ในโอวาทและคำสั่งสอนของพ่อแม่ อย่าดื้อไปเลยลูกนะ โธ่ เรามาขออนุญาตเด็จพ่อเด็จแม่หลายครั้งหลายหนแล้ว ทั้งสองพระองค์ไม่ทรงอนุญาตให้ไปเลย ถึงไงคืนนี้ลีลาวดีตัดสินใจแล้วจะนำนายทหารทั้งสองคนหนึ่งหนีออกจากทางท้ายวังแล้วก็ติดตามพระเชษฐาไปให้ได้ ไม่พบพระเชษฐาเราไม่กลับ ไปตายดาบหน้าไงก็เป็นกัน เมื่อสองพระองค์ทรงคอยบัดนี้หรือสาวซอยแสน ไม่เหมือนแมนไม่มาดน้องหน้าตามที่ราชประสงค์ เลยนำพระนางยางเท้านี้ข้าวพรางทรงยังเลือองค์พระธิดา น้องลีลาวดี ก็เรียกโคมชามออกมาตอนเวลาหัวค่ำ เมื่อเรียกคมจำออกมาตอนเวลาหัวค่ำงามค่ำจะบอกเรื่องร้อน จะพาพี่จรเข้าสู่ป่าบัดนี้พากันนี้ น้องเจนี่บิติรนหรือประชนนีติดตามพี่สุริยา และจะนำพาพี่ไป ก็ทำความเคารพกับองค์ยิ่งสวัสดีจ้าในคม สวัสดีครับสวัสดีจ้า นี่ก็เวลายามวิกาลครับ คือเรียกว่าหัวค่ำแล้ว โดยเฉพาะยามวิกาลเช่นนี้พระธิดาลีลาวดีไม่เคยเรียกผมต้องคนพอมาพบ นะถ้าว่าเรียกมาพบก็คงจะ เวลากลางวันหรือตอนที่เสวยกระยาหารหรือประกอบกรณียกิจบางสิ่งบางประการที่จะต้องเรียกชาย นี่ค่ำแล้วครับ พระธิดามีเรื่องไรไม่ทราบเดี๋ยวเรียกผมต้องคนพอมาพบ คือเมื่อตอนเย็นวันนี้ค่ะ น้องขึ้นไปกราบเท้าลาเด็ดพ่อเด็ดแม่ แล้ววัตถุประสงค์จะไปไหน คือจะเดินทางติดตามพระเชษฐาไปค่ะอ๋อจะเดินทางติดตามพระเชษฐาค่ะ อะไรลูกพระเชษฐาโอ้ ลำปั้นพื้นขึ้นแล้วละพ่อก็จนไม่ดูอะไรลูกเสียเลยนั้นกูเจ็บว่าอีตายแล้วกับเธอนื้อ มาอยู่กับพระธิดาลีลาวดีตั้งกี่ปีแล้วจนไม่เข้าใจเลย ฮะคำพูดคำราชาศัพท์คำเสียตรงชายกับในเชื้อบรมวงศานุวงศ์จนไม่รู้เรื่องเอาเลยนี่กูซ่อนนี่ตายแล้วซ่อนมึงพอ กูตีปูคอตายแล้วกับมึงนั่นแหละ คือว่าอย่าเที่ยงเวลาเขาซ่อนนั้น อ๋อครับครับคุณลูกที่เคารพ จัดไม่ไว้พระเจตานี่แปลว่าพี่ชายอ๋อเจตาพี่ชาย ถ้าสมมติว่าน้องยิ่งก็น้องยิ่งก็เรียกพระกนิษฐา คำที่จะต้องใช้คำราชาศัพท์กับ ยูดมาผู้ที่อยู่ในระบบเชื้อบรมวงศานุวงศ์ ไอ้ฐานจะเล่นกับเราปนปลื้อฐานการเล่นได้แต่เราเลย ต้องเล่นราชาศัพท์กับฐานอ๋อ อ้ำเป็นก็จะมั่งจะพอไม่ไหวแล้ว มาอยู่ตั้งกี่ปีแล้ว เช่นว่าคำว่านอนมันนี่จะรู้ไหมไหวเลย ไม่รู้เอานอนก็เรียกบรรทม ถ้ากินน่ะจนไหวเลยอ่ะกินกา ส่งมรณภาพที่แม่มึง มรณภาพมันตายไอ้แกออกกันแล้วไปเลย จัดไม่เข้าในพุทธยิงซ้อนยิงแรง อันนี้เช่นว่าอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเราปนิมุกนี่จนไหวได้อ่ะปลายใจ เย่เย่เย่ มุกก็เรียกประนาทึกอ๋อตาตาลูกตาก็เรียกประนิดหน้าปากประนลาด อ๋อหูประกัน มือประแควกอ่ะ แควกโปมือเลย เหมือนประกรณ์แล้วถ้าพุ่งหน่อยพุ่งก็เรียกประนาพี่ ตายนั่นละเดียว ประโดดเล่นหายกลานบาตัวแล้ว วิธีปอ ยิงซ้อนยิงแรงก็พู ตึงไอ้นั่นน่ะลูกขี้ก้องมันอะไรอ่ะขี้ปลานั่นเนี่ยก็เรียกปลามูลละเปียกใส่ ไม่มีได้ยุดเร็ว แล้วมุดจะเรียกไอ้ป้างล่างคนเราไม่ไหวเลย รมกว้างยากพอดี อะไรมันอะไรได้จะไม่ได้ชัดแต่ตะวันที่เก้าเดี๋ยวจะเรียกชีแล้วปะนั้นนะ อันนี้ก็ชี ควายก็เมื่อในควายข้าวเรียกควายชีไม่หวางว่างเบอร์ ควายชีแม่มือรู้อะไรจะนำมาพูด ก้นก็เหมือนเว้ยก้นมูก้นตาหวาตูตรงนะก้นหลักเรว่าก้นหลักเร <laughs> ก้นน้อยก้นม้อยไอ้ อย่าจำรู้นักแรง ตั้งแต่นี้ในมานองไปขึ้นก็รับอนุญาตนี่เสด็จพ่อเสด็จแม่ทรงอนุญาตไหมครับ ทั้งสองพระองค์ไม่ทรงอนุญาตค่ะโอ้แน่นอนครับ พ่อแม่รักลูกเป็นห่วงลูกนักหน้าแหละ อันเลย เราจะได้มีชีวิตอยู่กับพ่อแม่จนรู้ไหมอุ้มปอกอุ้มตองมาเกิดมาเร็วรักษาพยาบาลพยายามประกบประงมรินไม้ไต้ไรแม่ตอม นี่มาเติบโตแล้วตันก็เป็นห่วงตันก็ ไม่ให้เราไปไหนไม่เดือดร้อนแต่บางคนทำลายตัวเอง เคยทำใจนะ เด็กตัวว่าทำลายตัวเองที่ไม่คิดนั้นไม่คิดว่าปันเรานี่เกิดมาแล้วอยากลำบากพ่อแม่จ้อนพ่อแม่ตั้งเราไม่จำ ไม่เห็นเด็กบางคนดอกมาลีอ้อมีตายไม่ดุมมันไปดุมกาวอะไรเดี๋ยวเป็นไปนะ ทีนี้ดุมกาวหันมันไม่ใช่น้อยๆก็ไปทำลายในจมูกก็ไปทำลายในปอดดุมก็แล้วมันเบื่อกาวเบื่อปลาอันนี้ปรากฏว่าสูบสีดป้อมเรื่องรอวันตาย ฮะ ก้องกินไก่ลุยไปกินยามาลำรือไม่ จริงอะไรกูยอมรับ โดยเฉพาะตำรวจที่นี่นี่เก่งขึ้นก็มาแรงกันเก่งเพื่อ จับรถได้ไล่คันเหลือคืนจังหวะ จับรถนี่จับไม่ปรับนี่ อันนี้จับด้วยความเป็นห่วงเยาวชนเป็นห่วงเด็กวัยรุ่นลูกร้านที่ขับรถซิ่งงั้นจากกลัวว่ามันนี่เกิดอันตรายจากกลัวไอ้เจ้าปลิกเจ้าคว่ำเจ้าชนกันมูกชีกตาแหกคอหักก็ยังมาเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วค่อยเดือดร้อนละพอแม่หลาวและหนังกว้าวหนังรำโย ตำรวจจับแล้วครับไม่ความว่าไม่เอารถไม่เอาไรไม่เอาขาปรับเพียงแต่วัดหัวเช้าให้มาเอากลับเสีย บางทีมึนเมาอะไล่เหลือง โรเกอร์ด้านเบาๆเศร้าๆกันจะมั่งเงินดูเถิด <laughs> คิดว่ามาหนังยองว่ากันน้นอย่าชนฉันนะคะหาย รวยได้ ทีนี้เนี่ยพอแม่ไม่อนุญาตถึงน้องจะคิดวิธีไหนครับ คือน้องนึกว่าจะหนีค่ะเอ้า นี่พอแม่ค่ะ นี่ต่อไรอ่ะก็หนีเดี๋ยวนี้สิ แล้วไปบอกเขาก่อนเมื่อตอนนี้อ๋อ กันนี่เราบอกเขาใจไหนก็มากูควัดถือเขาจะ มันจะกูยิกดื้อปล่อยลมจะว่างปี้ไหม เอาเจ้าตายิกได้ที่กันที่มันใจลุยแหละ ไม่ใช่ปุ่งกูนี่แหละชัดหมู นี่เองก็ไม่บอกอ๋อกำได้รู้ไป ถ้าหลักกันยอบ ตอนนี้หมายความว่าน้องจะนี่พอนี่แม่ค่ะแล้วตั้งแต่นี้เรียกผมตรงคุณมาเพราะต้องการจะชวนคุณทั้งสองคนไปด้วย คุณไม่ไปน้องไม่ว่า ปนี้กับผมต้องปล่อยแล้วปนเพื่อเพราะรำลึกถึงพระคุณขององค์หญิงที่ได้มีความกรุณาเมตตาผมกับพ่อที่อยากจนอยู่ตอนนั้นพ่อก็กายนัก ทีนี้ผมก็หนังคว้าพ่ออยู่อื่นสักบาทกาไม้แม่กันนี่ไปเอาพวกอื่นแต่แล้วเพราะพ่อกาดุนพ่อไม่ทำงานเต่าแต่หลักทางเต่าแต่แดกเหล้าเมา ย่ออีตายย่อกูย่อ ไม่รู้ย่อมืออะไรมัน อันนั้นจะเหลือตั้งอันนี้พอกะกายนักนอนสมสารอยู่ นั่นนะ เป่าว่าเจ้าเลยนุ่มมันต้องคนดินแดงเดินเววเววเววแดงหน่อยแดงเจ้าลาดเราอะ วันนี้หนังเฉียดเฉียดมู่รับเหนือมู่กำอยู่เลย <laughs> ให้เดินงงเองงงเองไปนะมาลังซี่แล้ว ให้อะแต่ว่าใจตึงดินแดงเรา มีความรักษามักกีต่อปักพวกมีความเอื้อเฟื้อเพื่อแพ้ คนนี้คนเป็นคนมีคุณธรรมใจก็ไม่ดำน่าได้เป็นอบต.แล้วถ้าไม่เมานะ อันนั้นจะว่าจะไม่ตีแล้วตอกพอดีใส่ว่าไงจะเมาอยู่ปอน นั่นดูถ้าไม่น่าต้องเลือกแล้วเลย เด่นแดงเป็นคนใจตึงเป็นคนดีในความรู้สึกของเรามีแต่ให้กับให้แต่ใจเดียวไม่ได้เมีย ใส่ไม่ดอถาอ๋อ ยังแต่มันยอบเอาไว้ <laughs> อะไร ได้ข้าววัดจังหวัดจีบเจ้าเขี้ยวไม่รู้เจ้าเขี้ยว <laughs> เอาถ้าเจ้าเขี้ยวเอ็นดูเนาะแก อันจังหวัดบวชแล้วปีหน้ากูดแล้ว ไม่ต้องไหว อันนั้นครับตั้งแต่นี้ครับองค์ยิ่งได้ไปพบผมกับพอกำลังนอนป่วยอยู่ โดยความเมตตาปราณีก็นำมาเป็นคนไข้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ความดีนี้ผมไม่สามารถจะเลือนลืมได้ครับ ผมจะถือว่าความกตัญญูคือคุณสมบัติของผู้ดี อันในคนเราตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มารู้จักบุญคุณคนนั้นค่ะ แสดงเห็นวันพี่จะไปด้วยครับไปด้วยครับพร้อมแล้วที่จะเป็นเผือนกินเผือนอยู่เผือนเป็นเผือนตายรวมทุกข์รวมทุกข์ขึ้นเข้าลงห้วยปั่นเปลือกยอมจนนะพอใครๆกันแหละ อยู่กันกินกันเป็นกันนุกกันทุกกันทุกกันเวลาเขาตายกูก็หลับป่วย จะเด่นแก่ตัวนี่กันแล้ว อันนี้นี่จะไปเลยข้าง แต่การเดินทางแบบนี้น้องกลัวข้างกลัวอะไรครับกลัวจะไม่ปลอดภัยอ่ะ เป็นผู้หญิงแบบนี้ตึงน้องจะคิดเพื่อ น้องนึกว่าจะปลอมตัวเป็นผู้ชายค่ะอ๋อดีเลยดีถ้าปนันดีโม่เราไม่ต้องอุ้มไก่เมียอยู่แรง เพราะว่าคนแต่ละสถานที่มันไม่เหมือนกันนะน้อง บางที่คนในสถานที่ในชนบทบางแห่งนี่ข้าวถึงพระผู้รักผู้ใหญ่อบต.สจ.ผู้ใหญ่กำนันก็เอาใจใส่กับชาวบ้านนำพระนักเทศดีๆมาเทศแต่กวยรุนกวางมั่งนำนักวิชาการมาพูดให้พี่น้องประชาชนกวางมั่งคนในสถานที่นั้นๆได้รู้จักบาปบุญคุณโทษแต่ตัวก็บางแห่งนี่ใช่ป่าเถื่อนเขาก็มีอันแหละมาเราไม่ว่าโจจงที่ไหนบางแห่งพอผู้ยิ่งเจ้าเกี้ยวเจ้าจีผู้ยิ่งไม่รักไปเจ้ามัดไปเจ้าก้มขึ้นอ่ะ สร้างความเดือดร้อนกับปืนแผ่นดินแหม่ คราวนี้ถ้าว่าเราจะทำปนันเราจะรบรากันเราจะมีการก้มขึ้นกันตรงนั้นอนาจารกันตรงนี้ ถ้าพวกต่างประเทศเขารู้ล่ะพวกรั่งพวกญี่ปุ่นอินเดียก็รู้ก็ไม่กล้ามาเมืองไทย แล้วเงินทองต่างประเทศมันจะไล่ก็มาถือในเมืองไทยเพราะฉะนั้นลูกหลานก็เหมือนกันลูกอย่าเที่ยวทำอันแหละ เพราะฉะนั้นน้องไปปลอมตัวนะครับเพื่อความปลอดภัยค่ะ คุณทั้งสองคนเตรียมตัวด้วยนะแล้วการไปในครั้งนี้เราไปไม่มีวันกำหนดกลับ สิ่งของสัมภาระต้องเอาไปมากเสื้อผ้าเอาไปมากๆครับผมเตรียมตัวเฉพาะ กางเกงเลยเสื้อผ้าเอาไปมากไม่ต้องว่างกางเกงอย่างตัวเอาไปมัด อย่าเว้นไว้เลย เรียบร้อยเลย นี่เห็นไหม เหมือนผู้ชายไหมล่ะไอ้ย่าเนี่ยไม่ออกเลยว่าเป็นเด็กหญิง น้อยๆดอกแรงเลยที่ สวัสดีครับเหมือนกระเตยแต่ว่า <laughs> ไอ้หน่วยได้คุณนี้ ไปจะนองไปตอนนี้กันบอกทหารว่างกำลัง อีนอนมั่งกำลังอีกกว้างทีวีดูโทรทัศน์กว่ากันไป ยามนี้เป็นเวลาปลอดแล้วไปเลยครับนี่เลยจ้า ก็จะแจ้งแต่งกายตอนนี้หรือมันชายจัน เหมือนทหารสานัก ที่มีศักดิ์สูงใหญ่ คำพอดีเธอนี่ออกนอกเวียงใจไม่มีใครรู้ว่า เธอนั้นเป็นนารี พร้อมคมจำซ่องพิธีพอใจเข้าสู่ในแดนป่า เราพากันนี้ ออกจากเมืองพยายามติดตามผีข้อตังลีลาวดี ที่นี่แหละครับที่มีดาบสายฟ้าสถิตอยู่ภายใน ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นคน หล่อนคือนางพูดผีปีศาจเขาเรียกว่าราชินีผีดิบ ทำไมต้องเรียกว่าราชินีผีดิบ เพราะเธอมีความชั่วสร้างกรรมไว้เมื่อแต่ชาติปางก่อน มาชาตินี้ต้องใช้หนี้กรรม เหมือนคำพระท่านว่าทำดีได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว เธอมีประวัติ และพี่น้องจะรู้ว่าประวัติของเธอน่ะเป็นไงในโอกาสข้างหน้าของนิยาย
วนคิด
เธอจะต้องมีหน้าที่เฝ้าดาบสายฟ้า
ค่าน้ำนม
ใครมาขอดาบจากเธอเธอบอกว่าเธอจะให้
จะมีอะไร
แต่ให้เขาผู้ชายเหล่านั้นมาเป็นผัวเธอก่อน ใครตกลงปรงใจร่วมรัก ต้องมีทางเดียวคือตายเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าใครไม่ยอมเธอจำเป็นจะต้องฆ่าให้จนได้
ลงให้ลูกดื่ม
คนแล้วคนเล่าที่จะต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้
ค่า
ไม่มีความสามารถที่จะ
สมควร
แก้อาถรรพ์เหล่านี้ได้แล้วใครล่ะครับจะเป็นผู้เอาดาบสายฟ้าออกมา
ลัง
แล้วผู้หญิงคนนี้ทำไมจะต้องเรียกว่าราชินีผีดิบ
แผ่นดิน
จะต้องมาเฝ้าดาบนี้อยู่ทำไม
ปวด
โอกาสข้างหน้าของนิยายและพี่น้องจะรู้ติดตามดูครับ
หากเพียนจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ยหยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย โอ้ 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 เลย
นางพิดิบตัวดีมีความกล้าเธอเกิดตนาคำมารัก น้องนางอยากอยู่ยิ้มยิ้ม พี่แดงขาพี่แดงขาไหนว่าพี่จะชิมนะพี่นะ อยากลองลิ้มรสสวัสด มาแต่พี่แดง กับปีศาจน้องนาง นางพี่สาวคราวตาเนี่ยคู่สู้ข้าใจสู้มาเคียงกาย เธอก็ให้มองมั่ง นั่งครวญข้าอยู่หน้าถ้ำ ปลำครวญกลางจะข้อกล่าวอ้างถึงสุริยา ยกถึงองค์พระกุมาร ยกถึงองค์พระกุมาร